ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับสำหรับ สัปดาห์นี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของมารยาททางสังคม นะครับที่เหมาะสมกับกาลเทศะนั่นเองนะครับ มารยาททางสังคมนะครับ เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับในการดำรงชีวิตในการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นนะครับร่วมกับคนทุกคนในสังคมนะครับการจะดำรงชีวิตในสังคมได้ต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับ การแสดงมารยาททางสังคมที่เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับนักเรียนดูนะครับคำว่ากาลเทศะนะครับ คำว่ากาลเทศะเนี่ยจะทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่น ได้อย่างมีความสุขนั่นเอง นะครับ เรามาดูความหมายนะครับความหมายของกาลเทศะก่อนนะครับ นะคำว่ากาลเทศะตามพจนานุกรมเนี่ย เขาหมายความว่าอะไรนะครับ แปลว่าเวลาและก็สถานที่ นะครับกับอีกความหมายหนึ่งก็คือ ความควรหรือว่าไม่ควร นะถ้าแปลให้เข้าใจนะครับให้แปลให้เข้าใจคำว่ากาลเทศะก็คือควรหรือไม่ควรที่จะทำอะไรบางอย่างในเวลาที่ ในเวลาและสถานที่หนึ่งนะครับ สถานที่นี้เราอาจจะควรทำ ควรพูด ในสถานที่นี้เราอาจจะไม่ควรทำไม่ควรพูด เข้าใจไหมครับอันนี้คือคำว่ากาลเทศะ นะอย่างอยู่ในบ้านเราตะโกนเรียกพี่เรียกน้องได้ ถูกไหมตะโกนพี่ อย่างเงี้ยตะโกนกันจากชั้นบนลงมาชั้นล่างได้แต่ถ้าเราไปวัดเราตะโกนได้ไหม เด็กๆว่าเราจะตะโกนหากันได้ไหมครับ เราตะโกนหากันไม่ได้ นะ ในวัดเนี่ย นะครับมันเป็นสถานที่ของในวัดเนี่ยคือเป็นสถานที่ ที่สงบนะครับที่ต้องสำรวมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการตะโกนโหวกเวกโวยวายเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ควรหรือไม่ควร เป็นสิ่งที่ไม่ควรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่ากาลเทศะก็คือการควรหรือไม่ควรที่จะทำอะไรใน บางอย่างในเวลาและสถานที่หนึ่งนั่นเองนะครับ พฤติกรรมบางอย่างถ้าอยู่ในเหตุการณ์หนึ่ง อาจจะเป็นสิ่งที่ ไม่ควรทำแต่ถ้าอยู่อีก ที่หนึ่งก็อาจจะทำก็ได้ นะครับหรือสมควรทำอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเกณฑ์ชี้วัดที่ว่าเราจะควรทำหรือว่าไม่ควรทำเวลาสถานที่เนี่ยเราจะถูกกำหนดทางอะไรครับทางหลัก นะครับหลักปฏิบัติทางสังคมหรือว่ามารยาททางสังคม นะครับก็คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เขายอมรับมีกฎเกณฑ์กติกาไหมไม่มีแต่ว่าเป็นสิ่งที่ สังคม ส่วนใหญ่นะเขายอมรับ นะครับเพราะฉะนั้นกาลเทศะจึงมักจะถูก สอนควบคู่กับมารยาทสังคมพื้นฐานนั่นเอง นะครับมารยาททางสังคมพื้นฐานอ่ะเรามาดู เนื้อหาถัดไปเรามาดูเรื่อง มารยาททางสังคมเรื่องของการพูด นะครับการพูดก็คือ การกล่าวสวัสดี นะครับ กล่าวสวัสดีเมื่อพบเจอกันหรือทักทายกัน นักเรียนจะเห็นภาพในภาพนะครับคุณครูยืนอยู่นะครับแล้วมีนักเรียน2คนชายหญิงเนี่ยนะครับ ก็มาถึงเจอคุณครูใช่ไหมครับเดินเข้าโรงเรียนมาเจอคุณครูก็สวัสดีครับ สวัสดีค่ะใช่ไหมครับ นะครับ คุณครูก็รับไหว้ตอบ นะครับคุณครูรับไหว้ตอบแล้วกล่าวคำว่าอะไรสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือมารยาททางสังคมเรื่องของการพูดคุยกันทักทาย นะครับการใช้คำพูดหรือน้ำเสียงที่เหมาะสมอาจจะพูดให้หนักแน่นพูดไพเราะพูดอ่อนหวานตามสถานการณ์ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เราจะใช้คำพูดที่มีคำลงท้าย ที่สุภาพทุกครั้ง นะครับไม่พูดจาอะไรไม่พูดจาหยาบคายหรือก้าวร้าวและไม่พูดเสียงดัง ไม่พูดแทรกและก็รับฟังคนอื่น ใช่ไหมครับเวลาเราอยู่ในห้องเรียนเนี่ย นะครับในขณะที่คุณครูถาม เพื่อนนะครับถามเพื่อนคนหนึ่งแล้วเรารีบตอบแทรกมาอย่างนี้คือ เป็นมารยาททางสังคมที่ดีไหม นะครับก็ไม่ควรใช่ไหมครูบอกว่าควรหรือไม่ควรใช่ไหมครับแต่ถ้าครูถามเพื่อนพูดจบครูเปิดโอกาสให้อีกคนหนึ่งพูด แล้วเราสามารถพูดได้เต็มที่อันนี้นะครับเพราะนั้น เราต้องรู้จักเป็นใครครับเป็นผู้ฟัง ที่ดีผู้พูดที่ดีนะครับเมื่อมีโอกาสพูดก็พูดแต่เวลาเมื่อเพื่อนพูดเราก็ต้อง ฟัง นั่นเองนะครับไม่ก้าวร้าวไม่พูดจาหยาบคายนะครับ พูดคำว่า ขอบใจกับผู้ที่มีอายุน้อยกว่าขอบคุณกับผู้ที่มีอายุมาก อายุเท่ากันหรือมากกว่านะครับกล่าวชมเชยให้ความช่วยเหลือหรือมอบสิ่งของ ให้ นะครับ และที่สำคัญคือต้องรู้จักอะไรครับ การกล่าวขอโทษเมื่อทำผิด กับผู้อื่นนะครับหรือทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายนะครับหรือแม้ตนเองจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ นะครับนักเรียนดูในภาพนะครับดูในภาพ ขอโทษนะจ๊ะเจ็บหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพื่อนก็ตอบว่าอาจจะเจ็บอยู่นะแต่ก็บอกอ๋อมันเจ็บเล็กน้อยมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมแล้วก็ตอบว่าไม่เป็นไรจ้ะไม่เจ็บหรอกอะไรเงี้ยหรือว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร นิดหน่อยนิดหน่อยอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เวลาทำให้เพื่อนเจ็บหรือเพื่อนอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องรู้จักขอโทษ นะครับ เข้าไป ตะกี้พูดถึงเรื่องของการพูดละ นะครับการพูดต่อไปก็เป็นเรื่องของกิริยาท่าทาง นะครับก็เป็นมารยาททางสังคมหนึ่งการยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ นะครับแม้จะมีความเครียดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสรู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเองนะครับเมื่อโกรธไม่ใช้กำลังและความรุนแรง แล้วก็สุภาพอ่อนน้อมอ่อน อ่อนน้อมนะครับ สุภาพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่สำรวมกิริยา นะครับ ไม่แสดงกิริยาก้าวร้าวต่อผู้อื่นนั่นเอง นะครับ ไม่เลียนแบบพฤติกรรมหรือล้อเลียนพฤติกรรมของผู้อื่น นักเรียนจะเห็นว่าในภาพเนี่ยนะครับ พ่อกับแม่น่าจะ หรือว่ามีผู้ใหญ่แขกผู้ใหญ่นะครับ ก็นั่งคุยกันอยู่ นะครับ การเดินเราก็ต้องเดินอะไรครับ เดินค่อมตัวค่อมตัวนะครับ เดิน ค่อมตัวลงนะครับ เมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่ นะครับ เดินโค้งๆ เดินค่อมตัวนะครับ อาจจะเห็นในภาพใช่ไหมครับ แล้วเป็นการให้เกียรติผู้ใหญ่นั่นเอง นะครับ ต่อไปมารยาททางการเล่น การเล่นละทุกคนควรเล่นให้เหมาะสมยังไงบ้าง เรามีการพูดใช่ไหมตะกี้เรามีการพูด กิริยาท่าทาง แล้วก็การเล่น นะครับ การเล่นก็เล่นให้เหมาะสมยังไง เล่นด้วยกันไม่แกล้งกัน ไม่ล้อเลียนหรือใช้กำลังรุนแรงให้อับอายหรือบาดเจ็บใช่ไหม เพราะถ้าเกิดการบาดเจ็บมันเป็นอันตราย นะครับ ไม่เล่นโลดโผนปีนป่ายต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ควร นะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็จะ พูดถึงเรื่องของมารยาททางสังคมเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องถูกฝึกเราก็ต้องได้เรียนรู้ก่อนนะครับ เมื่อโตขึ้นนะครับ เราก็จะได้อยู่ในสังคมเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้กับสังคมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เบื้องต้นก็คือ การพูด นะกิริยาท่าทางการเล่น นั่นเองเป็นเบื้องต้นของมารยาททางสังคมนะครับ ก็ฝากให้นักเรียนได้กลับไปอ่านทบทวนนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีการบ้านอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก็เป็นการเรียนรู้ให้พวกเราได้อ่านทบทวน แล้วก็ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับมารยาททางสังคมนั่นเอง นะครับสำหรับวันนี้ครูก็พบปะพวกเราเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ